สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับตอนนี้ ท่าน้ำพระประแดงนะครับเป็นที่ที่สายแปดสอง อ่า สายหกอะไรเงี้ยผ่านนะตรงนี้มีป้ายบอกโบราณสถานห้ามทิ้งขยะ และวางสิ่งของบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นการก่อปูนไว้นะครับ นะครับเป็นกำแพงคอนกรีตนะครับตอนนี้อยู่ระดับต่ำกว่าถนน นะฮะ แล้วนี่มีบ้านไม้ด้านบนแล้วมีป้ายว่าหลุมหลบภัยนะครับ เขียนไว้อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการสองสี่แปดหนึ่ง ไม่รู้ต่อไปตรงนี้จะเหลืออยู่หรือเปล่าอยู่ใต้บ้านไม้เนี่ยนะฮะ แล้วตรงนี้จะเห็นว่ามี เป็นหลุมหลบภัยขนาดใหญ่นะครับน่าจะหลบการทิ้งระเบิดสมัยสงครามโลกที่สอง และก็ตรงนี้เนี่ยเป็น ประตูเหล็กอยู่นะครับ อ่าแล้วก็เป็นก่อคอนกรีตหนานะครับเพื่อกันระเบิดนะฮะ ก็น่าจะหลบเข้าไปข้างในนี้นะฮะ แต่ตรงนี้อยู่ต่ำกว่าระดับถนนแล้วนะครับ นี่ครับเข้าไปในนี้นะฮะ สังเกตว่าด้านบนเนี่ยเป็นก่อคอนกรีตหนาเนี่ย นี่ครับก่อคอนกรีตหนาทึบเลยแล้วก็เว้นช่องประตูเข้าไปผมเข้าใจว่าถ้าลักษณะอย่างนี้น่าจะมี ประตูอีกด้านด้วยนะครับ อ่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ย คงด้านนู้นคงจะเข้าไม่ได้นะครับด้านนู้น นะฮะ ก็อยู่ตรงซากตรงนี้นะครับเก็บเอาไว้เพราะว่า ถ่ายเก็บไว้ครับต่อไปอาจจะไม่มีอะไรอย่างนี้หลงเหลืออยู่อีก นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันหลุมหลบภัยที่พระประแดงครับผม